สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกๆท่าน วันนี้Esan Zapจะพาคุณผู้ชมมาติดตามในส่วนของโครงการเราชนะนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนเราชนะรอบที่สองกลุ่มพิเศษเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งท่านตรวจสอบสถานะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แล้วปรากฏว่าสถานะขึ้นว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ สิ่งที่ท่านจะต้องทำต้องทำอย่างไร ท่านถึงจะได้รับเงิน เจ็ดพัน บาท และถ้าหากท่านทบทวนสิทธิ์ตรวจสอบสถานะผ่าน ท่านต้องตรวจสอบได้วันไหนถึงจะรู้ว่าตัวเองได้สิทธิ์และเงินจะเข้าอีกครั้งวันที่เท่าไหร่ และสิ่งที่จะท่านจะต้องทำเบื้องต้นต้องเป็นแบบไหน วันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสาร รับสิทธิ์ เจ็ดพัน บาทในโครงการเราชนะที่ช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
Esan Zap ยังคงติดตามความคืบหน้าในโครงการเราชนะนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาโครงการเราชนะน่ะเปิดให้ตรวจสอบสถานะว่าใครที่ผ่านการคัดกรองเตรียมรับเงินในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ยังปรากฏว่าในส่วนของกลุ่มพิเศษเมื่อมีการตรวจสอบสถานะการคัดกรองที่ท่านไปลงทะเบียนไว้เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ตรวจสอบแล้วในโครงการเราชนะสถานะขึ้นว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ ถ้าขึ้นแบบนี้หลายคนตกใจว่าตัวเองจะได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม วันนี้Esan Zapมาบอกขั้นตอนวิธีการเตรียมรับเงินในการทบทวนสิทธิ์ว่าท่านจะได้รับเงินอย่างไร และตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งวันที่เท่าไหร่ ถึงจะได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทวันที่เท่าไหร่ค่ะ หนึ่งนะคะ สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือท่านต้องเข้าไปทบทวนสิทธิ์เพื่อยืนยันสิทธิ์รับเงิน เจ็ดพัน บาทที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ค่ะ สอง ก็คือการทบทวนสิทธิ์ท่านสามารถทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครตรวจสอบสถานะแล้วไม่ได้รับการโอนเงินวันที่ สิบเก้า ก็จะมีการโอนเงินรอบของกลุ่มนี้นะคะ ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกพัน แรก ถ้าหากท่านไม่ได้รับสิทธิ์เลยท่านตรวจสอบไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ท่านยังไม่ได้รับสิทธิ์ ท่านทบทวนสิทธิ์ได้ทันทีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ สาม ก็คือเพราะถ้าหากทบทวนสิทธิ์ท่านต้องไปลุ้นอีกครั้งในรอบของการทบทวนสิทธิ์สำหรับคนที่ตรวจสอบสถานะในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียนเราชนะกลุ่มบัตรประจำตัวประชาชนรอบสอง คือท่านลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยท่านจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจสอบสิทธิ์ไม่ได้ทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราชนะในม สามสิบสาม เรารักกันก็เช่นเดียวกันผ่านแอปเป๋าตังรอบที่หนึ่ง คือท่านลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ท่านจะเริ่มได้รับสิทธิ์นะคะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากท่านไม่ผ่านการตรวจสอบไม่ผ่านการคัดกรอง ท่านสามารถทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยค่ะแล้วมีคำถามขึ้นมาว่าแล้วกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ล่ะ
ค่ะ
จะได้รับเงินวันไหนและต้องฟังผลประกาศจากทางภาครัฐได้วันไหน ก็คือถ้าหากท่านทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านจะไปทราบผลการประกาศทบทวนสิทธิ์อีกครั้งคือในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือว่า call center ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง หลังจากนั้นถ้าหากท่านผ่านเกณฑ์ท่านก็จะได้รับเงินในการ เข้าร่วมโครงการเราชนะด้วยวงเงินเต็มสิทธิ์เลยอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Esan Zap ก็เลยรีบนำข้อมูลข่าวสารสำหรับใครที่ไม่ผ่านเกณฑ์คัดกรองก็สามารถไปทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ห่วงใยทุกๆท่านอยากให้ได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทในโครงการเราชนะทุกๆคน เอาละค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ